สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับไปดูพัฒนาการในของอ้อยนะครับ ในไร่อ้อยนะครับ ที่เราหลังจากถ่ายทำไปแล้วนะครับ มันยังต้นเล็กๆอยู่นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เขาก็ใช้รถไถนะครับ เกษตรกรก็จะใช้รถไถนะครับ ในการไถพรวนก่อน ผานที่เห็นนี่เป็นมีหนวดกุ้งด้วยนะครับ เราจะไถเบอร์ออกก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ คลิปนี้นะครับมีความมุ่งหมายที่จะนะครับให้ดูว่าการใช้รถไถเนี่ยนะครับ การใช้เครื่องจักรในไร่อ้อยเนี่ยเข้ามาช่วยผ่อนแรงเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะนะครับทำให้เราได้งานเร็วขึ้นนะครับ ได้พื้นที่ได้เนื้องานเยอะขึ้นนะครับ รวดเร็วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้รถไถเดินตามนะครับ แต่เจ้านี้เจ้าใหญ่ไปดูเขาใช้รถไถเนี่ยนะครับเบิงฟอร์ดครับพี่น้อง แล้วไปดูพัฒนาการของต้นอ้อยครับ ไม่กี่เดือนจากนี้นะครับ ไปดูว่าปัจจุบันสภาพแปลงมันเป็นยังไง มันแตกกอพี่น้องนะครับ เบิ่งเนี่ยใส่หนวดกุ้งไถเบิกออกนะครับ เดี๋ยวยังลงปุ๋ย มันยังเล็กๆห่างๆอยู่นะครับ เห็นสภาพมันอย่างเงี้ย ว่านึกว่ามันจะไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ <laughs> ไปดูเปลี่ยนนะครับ พอโดนฝนโดนปุ๋ยเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยขึ้นเลยครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เดี๋ยวดูสภาพปัจจุบันนะครับ ผมก็จะไปนำตามถ่ายคลิปเดิมดูความคืบหน้ามานะครับ พัฒนาการแต่ละระยะนะครับ จนถึงขั้นตัดแล้วครับ ลงเสียงใหม่นะครับ ก็ว่าเสียงเดิมมันจะเบานิดนึงนะครับ นะครับ เป็นฟอร์ด เอาดูสภาพปัจจุบันครับมันเป็นยังไงครับขอ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงอ้อยของเจ้าใหญ่ครับ คลิปนี้เคยลงสู่จอของเราแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นของรถไถสองคันที่เพิ่นมาพ่วนอ้อยอยู่นะครับ เป็นช่วงนาแล้งนะครับ ผมมาเจอพอดีนะครับ อ้อยเพิ่นนี่สิบ่แม่นอู่ทองก็เป็นตระกูลแค่ครับบ่สิบ่แม่นขอนแก่น3คือของเฮานะครับขอนแก่น3นี่สิฮิตในหมู่เกษตรกรรายย่อยนะครับ คลิปนั้นนะครับจะเป็นรถไถสองคันพวนนะครับ เพิ่นไถเบิกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะใส่ปุ๋ยกบเข้าไปนะครับ พามาเบิ่งเจ้าใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้อ้อยนะครับ ผมก็จะไม่ปล่อยนะครับ จะเอาความคืบหน้ามาให้ดูที่ถ่ายนะครับ แปลงไหนที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ พามาเบิ่งมาเปรียบเทียบนะครับ ว่าแต่ละไร่แต่ละแปลงที่เขาเนี่ยเขามีวิธีคิดหรือว่ามีบริหารจัดการยังไงนะครับ สงสัยอันปุ๋ยมันสิโลลงแต่ป่องนะมั่งมองสูงๆครับพี่น้อง <laughs> มันเลยงามบ่คือหมู มันโดอยู่อันเดียว นะครับ มันมาไม่บรรจบกันนะครับ แล้วก็ผมไม่ค่อยได้เจอหัวหน้าคนงานเท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอ ก็ เดิมแกก็อยู่บ้านตรงข้ามแหละ แต่ว่าแกลาออกไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ถามองค์ความรู้แกเยอะมากนะครับ ถามแกก็ให้ความรู้ดีนะครับ ผมว่าน้ำหนักนะครับ มันอ้อยมันลงบ่ทอกันนะพี่น้อง อ้อยกับปุ๋ยมันลงปุ๋ยมันลงบ่ทอกันนี่นะครับ ตรงไหนที่มันโลลงเยอะๆนะครับ เห็นบ่ มันสูงไอ้ที่สูงก็สูงจริงๆครับ ก็จะได้เบิ่งแต่ย่ามตัดอ้อยนะจะสิบนะ ครับ ช่วงฤดูการตัดอ้อยเนี่ยนะครับ ผมก็จะตามนะครับ จะเป็นรถไถ2คันนะครับ วิ่ง กลับมากลับไปอยู่เนี่ยนะครับ น้อง บ้านตรงข้ามผมนะครับ พามาเบิ่ง มันยาวครับแปลงนี้ นะครับ ตรงที่งามก็งามตรงที่ไม่งามก็ไม่งามนะครับ โอ้ แปลงนี้นึกแปลงนี้เพิ่นปลูกมันคนละอันนะมั่งนี่เบิ้งสลับกันไปพี่น้อง สิบ่ได้ขาดทุนมาเท่าเดียวแล้วเบิ้งทั้งมันทั้งอ้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็มันเป็นบางทีมันต้องยอมนะครับ มันเป็น คือมันเป็นจังหวะ ผมว่ามันเป็นจังหวะของเครื่องปลูกลงบ่ถือ หม่องมันก็เลยห่างไป แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ 90% ได้ผ่านนะครับ มันรอดพ้นจาก สงกรานต์หน้าแล้งมาได้นี่โอ้ก็ยกมือสาธุแล้วนะครับ เป็นอ้อยเป็น นะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภา ที่ 7-8 เดือนแล้วละอ้อยเพิ่นนะครับเดี๋ยวมันก็ยืดขึ้นนะครับช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อสำคัญ นะครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเร่งนะครับ เขาจะเร่งโตขึ้นนะครับมีเวลาอีก จนกว่าจะถึงวันที่10 ธันวา นะครับ มิถุนานะครับกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเขามีเวลาอีก5 เดือนที่จะเจริญเติบโตนะครับ ความหวานเขาก็จะเร่งนะครับ สารพัดปุ๋ยเพิ่นใส่นะครับ เจ้านี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวพูดใส่บัดครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะวิ่งฉีดยาละจากสิงหาไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฝูงมฤตยูส้มนะครับ วิ่งรูดยาวลงไปพุ่นให้อ้อยเพิ่นแต่ละแปลงเนี่ย นะครับไม่ธรรมดา นะครับ กับพามาเบิ่งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ช่องเราก็จะดูจับตลาดอ้อยเนี่ยนะครับ ปลูกมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับถึงทุกวันนี้ก็ยังปลูกครับ ถือว่าผ่านครับ อ้อยเพิ่นมันบ่ค่อยตายหรอกเพราะว่าเขามีกระบวนการที่นะครับ ลงริปเปอร์แล้วไม่ค่อยเจออ้อยใบขาวเหมือนเรานะครับ กำลังสงสัยอยู่ว่า มันเป็นที่อะไร จะว่าเขา ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ค่อยเยอะครับ แสดงว่ามันพันธุ์ที่แกใช้เนี่ยมันน่าจะโอเคนะ แต่ของเรานี่เยอะมากเลยครับ แปลงนี้ก็มีแต่ไม่เยอะนะครับ อ้อยใบขาวเนี่ยมันเป็นโรคนะครับ เอา เดี๋ยวจะตัดคลิปเก่ามาแปะให้เบิ่งนะครับ แต่อ้อยนี่ใส่ปุ๋ยจนนับครั้งไม่ถ้วนแหละครับ ทุนที่ลงไปนี่ก็มากมายมหาศาล นะครับ มันมาไม่ตรงกับจังหวะที่เขาใส่นะครับ จังหวะที่มาครั้งนั้นก็แค่ไถพรวนเฉยๆนะครับ ไถคลาดออกคือเอา ช่วยให้มันโตได้ให้แตกหน่อได้เร็วขึ้นนะครับ เพิ่นที่ไถคลาดก่อน เพิ่นจะเอาหนวดกุ้งไปคลาดมันออกก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นรถไถ2คันนะครับ ของฟอร์ดที่วิ่งอยู่แปลงนี้นะครับ นี่ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ สูงเป็นหย่อมๆ แต่โดยรวมผ่านนะครับเพิ่นนาสิเขาเป้าอยู่เป็นนี่ ต่อไม่มีอยู่แล้วครับ เพราะ ใช้รถตัดวิ่งนะครับ สวยงามครับ ตรงเขียวกับเขียวพี่น้องนะครับ ใช้รถปลูกหมดนะครับ แถบนี้นะครับไม่ได้มี คนงานเดินปลูกนะครับรถปลูกมีทั้งแนวตั้งแนวนอนที่เคยลงสู่จอแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการปลูกสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าสิมีแต่ว่าคนหยอดบ่ทอกันนั่นแหละ นะครับ หยอดลงหลุมเรา เอ๊ะ <laughs> เนี่ยครับตรงที่งามนี่ก็งามเหลือหลายครับ อีก 2-3 เดือนนี่ก็จะเป็นฤดูกาลฉีดยานะครับให้อ้อยมันยืดเข้าให้มันยืดหนีจากไอ้นี่ครับหญ้านะครับ เอานะครับเพิ่น เครื่องมือถึงแรงงานถึงคนถึง ปุ๋ยถึงนะครับมันก็ไปแต่มันไปโลดได้ละไรเฮ็ดให้อ้อยเนี่ยนะครับ เนี่ยครับรถไถก็ วิ่งอยู่แถวนี้แหละ นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ดูบรรยากาศในไร่อ้อยนะครับ